EP ที่ 2กับ EP ที่ 2กับ EP ที่ 2ครับพี่น้อง ของมื้อนี้ครับเบิ่งช่างโจ้เราหยอกเขายังไงครับ ขี้ตมกับมือนมือนครับ กำลังหยอกเขาครับ เออจืดจืดจืดโอ้ยมาฟรีข่อยไหลข่อยไหลอย่างนี้ซะละเนาะนาน คนบ่เฮ็ดรถมันก็บ่ตกคนนี้ก็ได้ เปลี่ยนเบิด นี่เอาซีรีส์700เข้าครับ ซีรีส์700เข้า จืบจืบจืบเบิ่งมันที่เข้ากันได้บ่ครับพี่น้อง มันที่ลงตัวกันพอดีวะ นี่ครับ ชบาแก้วที่เป็นซีรีส์700สกอนครับ เบิ้งหัวไม่ต่ำนะ ระวังระวังระวังช่างโจ้ หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งเบิ้งฟังทั้งคนเนี่ยพอพอพอเดี๋ยวจะพอ <coughs> มันที่ต่ำเด้อเบิ้งทั้งฟังไหนนะ <coughs> มันที่ต่ำมึงเนี่ย <coughs> นี่ครับ มันกลายเป็นซีรีส์700จาก กีก้ากลายเป็นซีรีส์7ครับคันนี้ นี่ครับ ทีมงานลุยอย่างเดียวครับ ได้ไหมได้ไหม รถเงียบอีกคันหนึ่งกับของช่างจ้อนครับช่างจ้อนชัยภูมินี่แหละครับครับท่านใดที่ต้องการอยากใส่รถเงียบมันยังก็เรียกใส่เรียกหาช่างจ้อนได้เลยครับนี่ เบอร์โทรครับ นี่เบอร์โทร ชัยภูมิอยากเอิ้นใส่เดินหาได้เลย บ่ตรงกันครับ บางอย่างก็บ่ตรงกันก็ที่ต้องได้ตัดเหล็ก ใส่ มันต้องถอยอีกหน่อยนึงเด้ ตามมาเดี๋ยวตามทางล้มเดี๋ยว ดัดแปลงอีกแล้วครับอีสานดัดแปลงอีกแล้วครับ อ่ะพอครับใส่ได้บ่เอาลองเบิ่งครับลองเบิ่งพี่น้อง ใส่ได้บ่ หลังเอาลงแล้ว โอ้มันหนาที่บ่ได้ดอกเนี่ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ติดยางติดยางติดยาง มันต้องถอยอีก มันต้องถอยรถอีกอะช่างโจ้ ต้องถอยรถอีก พอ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  อ่ะเอาลงดู จังหวะช่วงหัวเก่งบ่ได้กันช่างจ้อ ช่วงหัวเก่งบ่ได้กันวะได้ตัดเหล็กตัวนี้ออกวะ เออเอาลงเราค่อยขยับจ้ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วต่ำแล้วต่ำแล้วต่ำหัวเก่งแล้ว มันสนหัวเก่งแล้ว วางลงเลย วางลงรถ ต่ำแล้ว วางลงรถวางลงรถ
ยังไม่ได้ ต้องขยับทางนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยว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  ทั้งหลังอย่าเฝ้าทั้งหลังอย่าเฝ้า รอลุ้นกันว่าหัวเก่งหัวหมวกนี่ที่มาต่ำบ่ เพราะรถมันคนละ อันกัน วางลงมันที่เข้ากันได้กึบกับบ่ เบาๆเบาๆเบาๆ ได้บ่เนาะคือเดี๋ยวห่างเด้อเนาะ ท้ายเอาลงอีกท้ายเอาลงอีก นี่ครับก็ที่เป็นการยากแน่ครับแต่ว่าใครแน่อยู่รถเป็นสีขาวคือกันครับโอ้ลงโตเลย คงงามเติบอยู่ เอาชุดเงามาใส่ก็ใส่ได้เลยเอาล้อเหลี่ยมมาใส่เลย ได้ครับได้ครับได้การได้การงามอยู่งามอยู่ นี่ครับ ช่างโจ้จัดให้ให้เขาล่ะครับ เมืองหลิมเมืองไร ไปยากเว้ย ขี้ตมอ่ะ ค่อยลงค่อยลงข้างหลังอ่ะ เป็นเงือบงาบเงือบงาบเป็นตาย่านเว้ย ดีครับซีรีส์700ซีรีส์700กับ คีก้ามันคัดสีตัวเดียวกันครับช่วงล้ออันเดียวกันเลยก็กลายเป็นฟุกไปเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดถามว่า คนว่าช่วงล้อบ่ได้กันจังซี่บ่แม่นเด้อครับเข้ากันได้พอดีเป๊ะเลย เรียบร้อย พี่น้อง ได้พอดีครับ ได้คนไปเปิดฝาให้ ไม่ได้ไปแปลงฝาหน้าไหมฝาดออก อ๋อคือเป็นลึกๆๆกัน นั่นละนั่นละนั่นละสวยงามสวยงาม ในคำไว้ครับพี่น้อง อีได้เอาลงวางให้มันได้ อีได้เอากลับบ้านมือเลี้ยงนี่ อย่างจะเหมาะเจาะขนาดนี้ ใส่กันได้กึบกับพอดีเลย ข้างเดียวพอข้างเดียวพอ ข้างเดียวพอเดี๋ยวตกใส่รถ ตาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง มีแห้งใจแล้วรถใส่กันได้แล้ว หัวกับคัดซีกับโครงสร้างใส่กันได้เดี๋ยวอยู่แต่ เก็บรายละเอียดเอาตู้ขึ้นไปนะ นี่ครับ กับทีมงานช่างโจ้ กับสถานที่ เสียเบิร์ดส11 คุณมีฮอดรถแมคโครมาดึง นี่ครับเรียบร้อย ลงตัวเปี้ย เรียบร้อยมาช่างโจ้ เรียบร้อยโอเค ได้
จบข่าว
ฮะ
จบข่าว
จบข่าวเลย
ร้อยสายแรกแค่4ตัวนะเข้าบ้าน จบ
ใช้สีแสดงสีตัว
ใส่4ตัวไปก่อนเดี๋ยวไปทำที่บ้านเนี่ย
อยู่นี่นะ
ไปกลับบ้านเราอะ กลับบ้านกันเรา
กลับบ้านนั่นละวันนั้นได้แล้วอยู่อีพอฮะ ท้ายนี่ก็ต้องขันน็อตด้วยทางโจ้เราอยู่หมุนออกอีกเนี่ยนะ
ครับน้องตัวโบราณ
กดเลยนะกดสลิงเลยนะ
กดเลยครับกดเลย
ครับหมดเลยครับพี่เรียบร้อย
ลงตัวเรียบร้อย เอา เรียบร้อยกะที่เอารถกลับบ้านมื้อนี้ครับในแรงนี้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกคือเก่าครับพี่น้องกับ ชบาแก้ว ฉุกเฉิน ครับผม
แรกมา